เทศบาลตำบลฉลอง มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 25 ตารางกิโลเมตร หรือราว 15,625 ไร่ เป็นหนึ่งใน 5 เทศบาลตำบลของอำเภอเมืองภูเก็ต สำนักงานตั้งอยู่ที่ถนนหลวงพ่อแช่ม บ้านนาใหญ่ หมู่ที่ 4 ตำบลฉลอง ทางทิศตะวันออกของจังหวัดภูเก็ต มีฐานะเป็นนิติบุคคล ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่อง จัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลฉลอง เป็นเทศบาลตำบลฉลอง เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2554 เทศบาลตำบลฉลอง บริหารงานโดย นายสำราญจินดาพล นายกเทศมนตรีตำบลฉลอง พร้อมด้วยนายธนงตโนด และนายชัยรัตน์ตันทวีวงศ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง นายเฉลิมกอบธัญการ เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง ว่าที่ร้อยเอกอัครเรศกิ่งแก้ว ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลฉลอง คณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลฉลอง นำโดย นายสยุมภูจิตอำนวย ประธานสภาเทศบาลตำบลฉลอง นายเผด็จลูกจันทร์ รองประธานสภาเทศบาลตำบลฉลอง นายอาทรณรงค์ราช เลขานุการสภาเทศบาลตำบลฉลอง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการดังนี้ ภายใต้วิสัยทัศน์ฉลองเมืองน่าอยู่ คู่คุณธรรม เทศบาลตำบลฉลอง มุ่งบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ตามแนวทางการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ก้าวสู่ท้องถิ่น 4.0 อย่างมั่นคง เน้นการทำงานเชิงรุก และสร้างสรรค์นวัตกรรม นำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหาร เพื่อขับเคลื่อนตำบลฉลอง ให้เป็นเมืองที่ทันสมัย น่าอยู่ และโปร่งใสตรวจสอบได้ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง โดยกำหนดนโยบายพัฒนาท้องถิ่นครอบคลุม 8 ด้านหลักได้แก่ 1. นโยบายการพัฒนาด้านเมืองและโครงสร้างพื้นฐาน จัดทำผังเมืองใหม่ ปรับปรุงถนน ไฟฟ้าส่องสว่าง ระบบระบายน้ำ รวมถึงพัฒนาระบบประปาที่สะอาดได้มาตรฐาน และสามารถดื่มได้ 2. นโยบายการพัฒนาด้านคน สังคม และส่งเสริมคุณภาพชีวิต ติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV สร้างศูนย์กิจกรรมผู้สูงอายุ ปรับปรุงเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง ส่งเสริมอปพร อสม รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติ และดูแลกลุ่มเปราะบาง
ทางเทศบาลเนี่ยได้นำเรื่องขอ รถนะครับโยกให้กับทางไก่ซึ่งอยู่ที่หมู่ที่6นะเพื่อได้ใช้ชีวิตประจำวัน นะครับได้ไปโน้นไปนี้ได้
3. นโยบายการพัฒนาด้านการศึกษา ยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษและภาษาจีน พร้อมสร้างระบบความปลอดภัย เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ 4. นโยบายการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ส่งเสริมผลิตภัณฑ์โอท็อป พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว จัดอบรมผู้ประกอบการ และสร้างเครือข่ายอาชีพในชุมชน 5. นโยบายการพัฒนาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พัฒนาระบบการจัดการขยะ เพิ่มพื้นที่สีเขียว และรณรงค์ลดมลพิษทางอากาศและสิ่งแวดล้อม 6. นโยบายการพัฒนาด้านการเมืองและการบริหาร พัฒนาระบบ One Stop Service เปิดเผยข้อมูลภาครัฐ เปิดช่องทางการร้องเรียน และการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมเสริมศักยภาพบุคลากร ยกระดับคุณภาพ และสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ที่มาใช้บริการ 7. นโยบายการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ ขับเคลื่อนการดำเนินงาน Smart City ด้วยนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ 8. นโยบายการพัฒนาด้านสาธารณสุข จัดทำแผนส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมโรค ตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบบสาธารณสุข
ขยะนะครับเป็นปัญหาที่เร่งด่วนมากนะครับผมเองได้ตระหนักและก็มอบนโยบายให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วผมเองนะครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับได้ลงพื้นที่ที่จะไปดำเนินการในส่วนของขยะอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็คืออีกส่วนหนึ่ง ก็คือทำให้ปริมาณขยะเนี่ยค่อนข้างจะเยอะก็จะทำในเรื่องของการย่อยนะครับกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยเพื่อกลับมาทำเป็นปุ๋ยนะครับ อีกนโยบายหนึ่งน้ำประปาในพื้นที่ตำบลฉลองเราเองเนี่ยวันนี้มี2ระบบ ระบบที่1ก็คือประปาของทางเทศบาลตำบลฉลอง ระบบที่2ก็คือประปาของส่วนภูมิภาคนะครับเรามีอ่างเก็บน้ำวังกะทะนะครับซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำประปานะครับผมเองนะครับได้ประสานงาน นะครับกับทางผอ.กองช่างแล้วก็ ทำหนังสือนะครับก็ต้องขอความ อนุเคราะห์ นะครับกับทางประปานครหลวงนะครับเพื่อมา ออกแบบนะครับทั้งระบบเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้เข้าถึงในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคอุปโภคต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่จะต้องรีบดำเนินการขับเคลื่อน นะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงทั้ง10ชุมชน10หมู่บ้าน อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับก็คือปัญหาเรื่องน้ำท่วม ผมเองได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์นะครับจากทางอบจ.เพื่อขอเครื่องมือหนักนะครับมาทำการขุดลอกก่อน เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของความเดือดร้อนให้กับประชาชน และอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเองจะต้องตระหนักเพราะว่าภูเก็ตเองเราเป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับในเรื่องของแสงสว่างในเรื่องของ CCTV ต่างๆเนี่ย นะครับวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะมีข่าวนะครับที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยให้กับประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของนโยบายเร่งด่วนเหล่านี้นะครับวันนี้เราก็ต้องใส่ในเรื่องของงบประมาณนะครับซึ่งมีอย่างเพียงพอควบคู่กับการพัฒนาด้านอื่นๆด้วยครับ